สวัสดีครับ คือคลิปด่วนมาก ก็ ลืมไปว่าไอ้ตัวอย่างแรกอะ Girl Don't Cry อะมันเป็น online version แล้วมันมี Cinema version อีก ซึ่งผมก็ไม่รู้ไงว่าเขาจะลง Cinema version ด้วย แทบไม่มีเวลาตัดคลิปเลย เดี๋ยวก็ต้องไปทำบุญอีกนะฮะ วันนี้วันที่ 26 นะฮะพรุ่งนี้ไปต่างจังหวัด มาลุยกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ Go
เหมือนโลกนี้เป็นโลกเทพนิยายอะ แบบทุกอย่างสวยงาม ทุกอย่างเป็นสีชมพู แล้วแต่ว่า พอเข้ามาปุ๊บมันก็ต้อง มองตามความเป็นจริง เพราะถ้า เจนยังอยู่ในโลกเทพนิยายเจนก็คงจะแบบ กักเลือดตายไปแล้ว อย่างนี้
โอ้เพลงขึ้นมาขนลุกเลย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอ
คนที่มาบอกคนอื่นว่าพยายามไม่พออะคำที่บอกว่าพยายามไม่พออะ มันต้องพยายามขนาดไหนมันถึงจะพอสำหรับเขาอะ
แล้วตกลงแบบต้องเป็นแบบไหนกันแน่ถึงแบบทุกคนถึงจะพอใจ
จากความสามารถที่เราฝึกกันมา ภาพแรกที่ดูคือคนดูจากหน้าตา
ที่เราเป็นตัวเองอยู่หรือเปล่า ที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันใช่ตัวเองหรือเปล่า
48 Group มันมีความขัดแย้งตรงนี้อยู่ก็คือเราเป็นกลุ่มเป็นก้อนแต่เรามีความแข่งกัน
ถ้าเป็นไปได้หนูก็อยากมีความสุขกับพี่
เหมือนว่าฉันนั้นเคว้งคว้างลอยไปกับเสียงเพลง ยังคงบรรเลงไม่มีวันเลือนลาง รู้ทั้งรู้ว่าเขาใช้อะไรตัดสินใจ ต้องน่ารักใช่ไหมที่ใครเขาคิดกัน ฉันขอแค่ให้เขาลองมองที่ข้างใน คงจะดีถ้ามีใจให้กับฉัน เพราะยังไงก็ต้องเสี่ยง รักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน 恋する fortune cookie มาลุ้นดูสิ
หนูไม่ชอบหนังที่จบแบบ ที่คิดเองอะหนูเกลียดมากเลยฉากนั้นอะ แล้วพี่เต๋อชอบทำหนังนั้นด้วยนะ หนูแบบลมเสียมากหนูแบบ ไม่อยากคิดเองอะขอแบบ happy ending แล้วจบกึบเลยได้ไหม ที่คิดเองคืออะไรอะ
จบแล้ว2 นาที โคตรอีก feel หนึ่งเลยนะ เออ ความพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจแล้วก็ขีดเส้น เหมือนขีดค่า แปลว่าความพยายามน่าจะทำร้ายทุกคนที่ตั้งใจเลยนะ ซึ่งก็แลกกับความสำเร็จอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าก็ต้องทำร้ายความสำเร็จก็ไม่เคยได้มาง่ายๆอยู่แล้ว อะไรประมาณนั้นนะมีอุปสรรคเอาง่ายๆในระหว่างพยายาม มันไม่ใช่พยายามแล้วจะสำเร็จทุกเรื่องเว้ยในตัวอย่างนี้ที่ผมเข้าใจนะที่เขาจะสื่อนะเขาน่าจะสื่อประมาณนี้ แต่ยังไงก็พลาดไม่ได้นะครับ วันที่ 16 สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นั่นแหละ ก็สมควรที่จะดูมากกว่า1รอบนะ รอบแรกอาจจะงงๆ รอบ2ไปดูเพื่อเพิ่มความเข้าใจอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า เก็บรายละเอียดหนังพี่เต๋อยิ่งนั่นแหละอย่างที่ Namsai บอก ทำไม่เหมือนชาวบ้านเขาหนังพี่เต๋อ ก็จบแล้วนะสำหรับ Reaction Girls Don't Cry Official Trailer Cinema Version นะฮะ ฝากเพจฝากอะไรด้วยนะครับ เหมือนเดิม <laughs> ฝากทุกอย่างเลย IG แฟนเพจก็แต่ในเพจก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าจะลงอะไรบ้าง แต่ก็เนี่ยแหละ อะไรที่เกี่ยวกับช่องอาจจะมี Q&A อะไรพวกเนี้ย เพราะว่าช่องมันก็มาก็เกือบจะ 1,300 แล้วอีก 40 กว่าซับ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ช่วยกันซับ ไม่ว่าจะจากคลิปไหนก็ตาม แล้วก็ ทุกคลิปต้องมีเสียงมอไซค์แทรก ครับ ก็สำหรับวันนี้จบแล้วนะ รีแอคชั่นนี้ มีความเห็นยังไงกับตัวอย่างนี้ก็ลองคอมเมนต์ดูนะฮะไปละ
รู้ทั้งรู้ว่าเขาใช้อะไรตัดสินใจ ต้องน่ารักใช่ไหมที่ใครเขาคิดกัน ฉันขอแค่ให้เขาลองมองที่ข้างใน คงจะดีถ้ามีใจให้กับฉัน เพราะยังไงก็ต้องเสี่ยง รักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby
ให้คุกกี้ทำนายกัน
恋する fortune cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่